สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ TAI Smart Arbitration Course นะครับรายการที่นำสาระดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการนะครับจัดทำโดยสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมหรือว่า TAI นะครับ สำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนนี้นะครับ ก็เป็นส่วนที่ต่อเนื่องมาจาก ตอนที่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดท่านจำได้เนี่ยตอนที่แล้วเราคุยกันไปว่า ในเรื่องของความรับผิดและความคุ้มกันของอนุญาโตตุลาการนะครับ ก็มีความเห็นที่อาจจะแตกต่างกันนะครับทางหนึ่งเนี่ยอาจจะบอกว่า ไม่ควรจะให้มีความคุ้มกันให้แก่อนุญาโตตุลาการเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากเหตุผลหลายๆประการนะครับอย่างเช่นเรื่องของการที่จะทำให้ขาดความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ แต่ว่าในอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็เห็นว่าโดยภาระหน้าที่และความรับผิดชอบของอนุญาโตตุลาการเนี่ย มีลักษณะของความเป็นกึ่งตุลาการที่โดยสภาพเนี่ยต้องตัดสินชี้ขาดข้อพิพาทซึ่งย่อมทำให้คู่พิพาทฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายเสียประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น มันก็ควรจะต้องมีความคุ้มกันให้แก่คนที่ทำหน้าที่ลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ปฏิบัติหน้าที่ตัดสินชี้ขาดเนี่ย ด้วยความเป็นธรรมและความเป็นกลางอย่างที่ควรจะเป็นโดยไม่ต้องกังวล ว่าการที่ตัวเองเนี่ยตัดสินชี้ขาดไปในทางใดทางหนึ่งก็แล้วแต่จะส่งผลทำให้เกิดความรับผิดที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจากข้อแตกต่างของความคิดเห็นตรงนี้นะครับแต่ว่าแน่นอนครับอย่างที่หลายๆท่านอาจจะทราบกันก็คือว่า ในส่วนของประเทศไทยเรานะครับ เราก็มีการคิดในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ย แนวความคิดก็คงจะเห็นในทางที่คล้ายๆกันนะครับว่า ความจำเป็นในการที่ต้องกำหนดให้มีความคุ้มกันแก่อนุญาโตตุลาการเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านะครับแล้วก็เมื่อเทียบกับ ผลเสียหรือผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ผลดีมันอาจจะมีมากกว่านะครับก็สมควรที่จะได้มีการกำหนด ในเรื่องของความคุ้มกันให้แก่อนุญาโตตุลาการไว้ในกฎหมายนะครับเพื่อที่ทำให้เกิดความชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของข้อโต้เถียงหรือข้อโต้แย้งในภายหลังนะครับ แต่คราวนี้ในส่วนของ ตัวกฎหมายนะครับเราคงมาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับก็ตัวกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการพ.ศ. 2545 ในมาตรา 23 นะครับ โดย ในวรรคหนึ่งนะครับจะกำหนดไว้ในเรื่องของความคุ้มกันในส่วนของความรับผิดทางแพ่งนะครับว่า อนุญาโตตุลาการเนี่ยไม่ต้องรับผิดในทางแพ่งนะครับในการที่ได้กระทำการไปตามหน้าที่ในฐานะอนุญาโตตุลาการนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คงจะครอบคลุมการกระทำต่างๆของอนุญาโตตุลาการไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับตราบเท่าที่มันเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะอนุญาโตตุลาการนะครับพูดง่ายคือตั้งแต่เริ่ม กระบวนพิจารณาชั้นอนุญาโตตุลาการไปจนกระทั่งสิ้นสุดจนมีคำชี้ขาดนะครับ ก็ถือว่าเป็น ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ แต่แน่นอนละครับว่าคนที่เป็นอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็ไม่ได้ทำหน้าที่อนุญาโตตุลาการหน้าที่เดียวถูกไหมฮะ แต่ว่าในส่วนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่มันก็ย่อมไม่ได้รับผลในการที่รับความคุ้มกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะถือว่าได้รับความคุ้มกันหรือไม่นะครับ คงต้องดูจากลักษณะของ พฤติกรรมหรือว่าการกระทำแต่ละเรื่องไปนะครับว่าการกระทำในเรื่องนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ แต่แน่นอนละครับว่าถ้าเกิดเป็นการ ออกคำสั่งต่างๆ ในการกำหนดกระบวนพิจารณาชั้นอนุญาโตตุลาการว่าจะทำอะไรหรือไม่ การมีคำสั่งอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ตามที่คู่พิพาทอาจจะร้องขอขึ้นมาหรือตามที่คณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยอาจจะเห็นสมควรเองนะครับว่าควรจะต้องดำเนินกระบวนพิจารณา ในลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่นะครับรวมไปจนถึงการทำคำชี้ขาด สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยแน่นอนครับว่ามันค่อนข้างเห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนพิจารณาชั้นอนุญาโตตุลาการแล้วก็เป็นการกระทำในหน้าที่ในฐานะที่เป็นอนุญาโตตุลาการ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เมื่อทำไปแล้วนะครับอนุญาโตตุลาการก็ย่อมจะได้รับความคุ้มกันไม่ต้องรับผิดทางแพ่งนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันครับความคุ้มกันตรงนี้เนี่ย ก็ คล้ายๆกับแนวทางของหลายๆประเทศที่เราคุยกันมานะครับว่า เป็นลักษณะที่ไม่เด็ดขาดนะครับพูดง่ายก็คือว่า มันอาจจะมีข้อยกเว้นบางกรณีที่อาจจะทำให้อนุญาโตตุลาการเนี่ยเกิดความรับผิดได้นะครับ <coughs> แต่ ข้อยกเว้นเหล่านี้ก็โดยสภาพของความเป็นข้อยกเว้นนะครับมันก็คงต้องมีลักษณะที่จำกัดพอสมควร เพราะว่าถ้าเกิดข้อยกเว้นมันมีลักษณะที่กว้างแล้วก็ไม่จำกัด ความคุ้มกันที่ให้ไว้เนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่มีผลนะครับ ข้อยกเว้นที่อาจจะทำให้อนุญาโตตุลาการเนี่ยเกิดความรับผิดก็คือ2ประการก็คือความจงใจและก็ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เห็นได้ชัดว่าถ้าเกิดเป็นข้ออ้างเรื่องของความประมาทเลินเล่อธรรมดานะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของประมาทเลินเล่อตามมาตรา 420 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือว่าในฐานะที่กระทำความผิดสัญญาหน้าที่ตามที่สัญญากำหนดไว้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังอยู่ในสโคปของความคุ้มกันที่อนุญาโตตุลาการเนี่ยยังได้รับความคุ้มกันตามกฎหมายอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการกระทำโดยจงใจอย่างเช่นการไปรับผลประโยชน์จากคู่พิพาทฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาเพื่อผลให้มีการชี้ขาดไปในทางที่ไม่ชอบแน่นอนลักษณะของพฤติกรรมอย่างนี้นะครับ มันก็คงจะเข้าข่ายของการจงใจที่ทำให้คู่พิพาทเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่อยู่ในขอบเขตที่รับความคุ้มกันนะครับ ในส่วนของการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ อันนี้ก็คงจะเรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่ แน่นอนว่ามีความประมาทแต่มันประมาทมากกว่าปกติ จนถึงขนาดที่ว่า ในการกระทำเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ความระมัดระวังใดๆเลยนะครับจนอาจจะเกือบเข้าขนาดของความเป็นการจงใจแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการกระทำที่เป็นลักษณะของความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ใช้ความระมัดระวังใดๆเลยนะครับแล้วมีผลทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมา การกระทำหรือพฤติกรรมลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะไม่อยู่ในขอบเขตที่จะรับความคุ้มกันตามมาตรา 23 วรรค 1 เช่นกันนะครับ แต่คราวนี้ในแง่ของการศึกษาแล้วก็การทำความเข้าใจความคุ้มกันของอนุญาโตตุลาการนะครับ ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นประโยชน์ในแง่ของการตีความแล้วก็การบังคับใช้ของเราเช่นกันนะครับว่าเราอาจจะ ลองศึกษาแล้วก็เปรียบเทียบกับบทบัญญัติคล้ายๆกันนี้นะครับในต่างประเทศ ว่าเขากำหนดไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่ว่า กรณีตัวอย่างหรือบางลักษณะที่กฎหมายกำหนดไว้ของต่างประเทศเนี่ยอาจจะเป็นบทเรียนหรือข้อคิดในการที่จะนำมาใช้ในการปรับใช้กฎหมายเนี่ยในประเทศไทยนะครับ กฎหมายฉบับแรกคงไปเปรียบเทียบกับ Arbitration Act 1996 ของสหราชอาณาจักรนะครับ ก็กำหนดเรื่องของความคุ้มกันไว้เนี่ยในมาตรา 29 นะครับว่า ตัวอนุญาโตตุลาการเนี่ย ก็กำหนดไว้คล้ายๆกับของบ้านเราก็คือว่าไม่ต้องรับผิดนะครับในการกระทำต่างๆรวมถึงการงดเว้นการกระทำด้วยนะครับในกรณีที่เป็นการกระทำ เพื่อปฏิบัติตามหน้าที่ในฐานะเป็นอนุญาโตตุลาการนะครับ ยกเว้นนะครับว่าการกระทำนั้นเนี่ยมีลักษณะที่เรียกว่าเป็น bad faith ก็คือว่าไม่สุจริตนะครับ ซึ่งคำว่าไม่สุจริตตรงนี้ก็คงจะ เรียกได้ว่าไม่ แตกต่างมากนักนะครับกับการทำจงใจทำให้คู่พิพาทฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียหายนะครับตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 23 วรรค 1 ในพรบอนุญาโตตุลาการพ.ศ. 2545 ของเรานะครับ แต่ว่ามีข้อน่าสังเกตเพิ่มเติมครับว่า ความคุ้มกันตรงนี้นะครับตามกฎหมายอังกฤษเนี่ยนะครับได้บัญญัติให้ครอบคลุมไปถึงคนที่เป็น ลูกจ้างหรือว่าตัวแทนของอนุญาโตตุลาการด้วยนะครับเพราะว่าการกระทำบางอย่างนะครับอนุญาโตตุลาการเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้อง มีการจ้างบุคคลอื่นเข้ามาช่วยในการทำหน้าที่รวมถึงเป็นตัวแทนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าบุคคลเหล่านี้นะครับก็กระทำในฐานะที่เป็น เพื่อประโยชน์ของอนุญาโตตุลาการแล้วก็แทนตัวที่เป็นบุคคลที่เป็นอนุญาโตตุลาการเพราะฉะนั้นการกระทำของบุคคลเหล่านี้นะครับ ก็รับความคุ้มกันเช่นเดียวกับบุคคลที่เป็นอนุญาโตตุลาการด้วยเช่นกันนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย อาจจะทำให้เกิดข้อขัดข้องในการปฏิบัติหน้าที่ว่าการที่จะได้รับความคุ้มกันแล้วเนี่ย <coughs> ตัวอนุญาโตตุลาการต้องทำสิ่งต่างๆเนี่ยด้วยตัวเองทุกครั้งตลอดไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดข้อขัดข้องในการปฏิบัติหน้าที่ได้เช่นกันนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งที่กฎหมายอังกฤษกำหนดไว้น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็คือว่า เรื่องของความคุ้มกันตามมาตรา 29 เนี่ย ไม่ครอบคลุมถึงความรับผิดที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในกรณีที่อนุญาโตตุลาการเนี่ยลาออก นะครับจากการทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการนะครับ แต่การที่พูดอย่างนี้นะครับผมไม่ได้หมายความว่า อนุญาโตตุลาการเนี่ยจะเกิดความรับผิดในกรณีที่ตัวเองเนี่ยลาออกจากการเป็นอนุญาโตตุลาการนะครับเพียงแต่ว่า ในกฎหมายอังกฤษเนี่ยได้มีการกำหนด หลักเกณฑ์ในเรื่องของการที่อนุญาโตตุลาการเนี่ยลาออกไว้เนี่ยโดยเฉพาะอีกมาตราหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำความเข้าใจความรับผิดในเรื่องนี้นะครับก็คงต้องไปดูบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องอีกนะครับซึ่งอยู่ในมาตรา 25 ของกฎหมายอังกฤษนะครับ ในมาตรา 25 เนี่ยก็จะกำหนดไว้นะครับว่า ในเรื่องของการลาออกของอนุญาโตตุลาการเนี่ย คู่พิพาทมีอิสระที่จะกำหนดกับตกลงกับอนุญาโตตุลาการเองนะครับว่าผลที่จะเกิดขึ้นตามมาเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผลที่ ตามมาประการสำคัญก็คือเรื่องของสิทธิที่รับการ ได้รับค่าป่วยการในการทำหน้าที่อนุญาโตตุลาการนะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบอาจจะเป็นเรื่องถ้าเป็นจ้างทำของปกติถูกไหมฮะต้องทำงานจนสำเร็จเสร็จสิ้นซะก่อนเนี่ยถึงจะได้รับค่าตอบแทนหรือค่าป่วยการ แต่ว่ากรณีอย่างนี้นะครับ อนุญาโตตุลาการอาจจะทำหน้าที่ไประดับหนึ่งแล้วนะครับมากน้อยแค่ไหนเนี่ย คงแล้วแต่พฤติการของแต่ละเรื่องเพราะฉะนั้นการที่รับค่าตอบแทนหรือค่าป่วยการเนี่ยก็ให้คู่พิพาทกับอนุญาโตตุลาการเนี่ย ตกลงกันเองนะครับว่าจะให้มีสิทธิ์ได้รับเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่อีกประการหนึ่งครับที่มาตรา 25 ของกฎหมายอังกฤษกำหนดไว้ก็คือว่าให้ตกลงกันเรื่องของความรับผิด ที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวอนุญาโตตุลาการด้วยนะครับจากการลาออกตรงนี้นะครับ ซึ่ง เหตุผลที่กำหนดไว้อย่างนี้คงจะมองได้ว่าการลาออกเนี่ย มันอาจจะ เรียกได้ว่า คงไม่ใช่เรื่องของความประมาทหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงถูกไหมครับถ้าเกิดจะมีความรับผิด แต่จะเป็นเรื่องของเข้าข่ายความจงใจก็ได้เพราะว่าผลของการลาออกเนี่ยมันทำให้กระบวนพิจารณามัน ยุติแล้วก็ไม่ใช่ยุติฮะแต่ว่าหยุดชะงักไปถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เกิดความล่าช้าเกิดกระบวนพิจารณาที่ต้องทำใหม่ซ้ำอีกนะครับเมื่อมีการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวกฎหมายอังกฤษก็เลยกำหนดให้คู่พิพาทเนี่ยตกลงในเรื่องของความรับผิดที่อาจจะเกิดขึ้นกับอนุญาโตตุลาการนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดว่า ตัวอนุญาโตตุลาการกับคู่พิพาทเนี่ยตกลงกันไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าป่วยการหรือว่าความรับผิดที่อาจจะเกิดขึ้นตามมานะครับ กฎหมายก็เปิดโอกาสว่าให้อนุญาโตตุลาการเนี่ยที่ต้องการจะลาออกเนี่ยนะครับ สามารถที่จะร้องขอต่อศาลได้นะครับให้ศาลเนี่ยเป็นผู้พิจารณาใน2เรื่อง ที่กฎหมายกำหนดไว้ก็คือเรื่องของ ความรับผิดที่อาจจะเกิดขึ้นกับ เรื่องของค่าป่วยการหรือค่าตอบแทนอาจจะได้นะครับ โดยถ้าเกิด ศาลพิจารณาแล้วนะครับ เห็นว่าการลาออกของอนุญาโตตุลาการเนี่ยเป็นการลาออกด้วยเหตุผลที่สมควรนะครับหรือ reasonable ที่ว่าเนี่ย ศาลก็อาจจะมีคำสั่ง ที่จะปลดเปลื้องความรับผิดต่างๆของอนุญาโตตุลาการที่อาจจะเกิดขึ้นจากการลาออกของตัวเองนะครับ แต่ว่าผลที่มันตามมาอีกประการหนึ่งก็คือว่า ถ้า ศาลเห็นว่าการลาออกของอนุญาโตตุลาการนั้นเนี่ยไม่ เกิดจากเหตุที่สมควรนะครับ ก็จะไม่ ออกคำสั่งปลดเปลื้องความรับผิดตัวนี้สิ่งที่มันจะตามมาก็คือว่าอนุญาโตตุลาการเนี่ย อาจจะเกิดความรับผิดได้นะครับถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยลาออกจากการทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการโดยปราศจากเหตุผลอันสมควรนะครับ คราวนี้มาดูเทียบกับอีก กฎหมายหนึ่งก็คือของกฎหมายสิงคโปร์นะครับ ก็กฎหมายสิงคโปร์กำหนดไว้ ก็จริงๆอาจจะไม่ต่างจากกฎหมายของไทยเรานักนะครับก็คือว่าอนุญาโตตุลาการเนี่ย ไม่ต้องรับผิดในการกระทำที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อนะครับซึ่งอันนี้ประมาทเลินเล่อก็ไม่ได้กำหนดไว้ว่าแค่ไหนก็คือว่า ประมาทเลินเล่อทั้งปวงนะครับแม้ว่าจะประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงก็อาจจะไม่ต้องรับผิดนะครับ แต่ว่าที่กำหนดไว้ เพิ่มเติมอีกก็คือว่า อนุญาโตตุลาการเนี่ยไม่ต้องรับผิดใน ความผิดพลาดหรือข้อบกพร่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตีความบังคับใช้กฎหมายการวินิจฉัยข้อเท็จจริงหรือว่าการกำหนดกระบวนพิจารณาต่างๆนะครับ ซึ่งความผิดพลาดเหล่านี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นความ คุ้มกันที่ค่อนข้างจะ เด็ดขาดเหมือนกันนะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดในข้อเท็จจริงข้อกฎหมายหรือว่ากระบวนพิจารณาเนี่ย ไม่ต้องรับผิด ไม่ว่ากรณีใดๆเลยนะครับ ไม่ต้องคำนึงว่าการกระทำนั้นเนี่ยจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือว่าจงใจนะครับงั้นกฎหมายสิงคโปร์ในเรื่องนี้ก็กำหนดไว้ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเด็ดขาดอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันครับในกฎหมายของ ไทยเรานะครับมันก็มีอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าในมาตรา 23 วรรค 1เนี่ยเป็นการกำหนดความคุ้มกันในส่วนของความรับผิดทางแพ่งนะครับ แต่ว่าในวรรค 2เนี่ยก็จะกำหนดเรื่องของความรับผิดในทางอาญาไว้นะครับว่า ถ้ามีการเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ชอบเนี่ย เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในหน้าที่เนี่ยอนุญาโตตุลาการก็อาจจะเกิดความรับผิดทางอาญาได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อันนี้นะครับ ก็คงต้องเป็นที่เข้าใจว่ามันคงไม่รวมถึง การเรียกรับค่าป่วยการที่อนุญาโตตุลาการเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ได้รับ ตามปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งกรณีนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเป็นการ ดำเนินกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการแบบเฉพาะกิจหรือว่า ad hoc เนี่ย การติดต่อการเจรจาการคุยเรื่องค่าป่วยการเนี่ยโดยสภาพ อนุญาโตตุลาการก็ต้องพูดคุยติดต่อแล้วก็ตกลงกับคู่พิพาทโดยตรงถูกไหมฮะเพราะในการเรียกรับค่าป่วยการแบบนี้นะครับ ย่อม ไม่ถือว่าเป็นการเรียกรับผลประโยชน์ที่จะทำให้เกิดความรับผิดในทางอาญาตามมาตรา 23 วรรค 2 ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอนุญาโตตุลาการแบบสถาบันเนี่ยสถาบันส่วนใหญ่ก็อาจจะมีการกำหนดเรื่องของค่าป่วยการไว้โดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า มีการไปเรียกรับผลประโยชน์นอกเหนือจากค่าป่วยการปกติตามที่สถาบันกำหนดไว้โดยที่ปราศจากความตกลงยินยอมของคู่พิพาท หรือสถาบันนะครับอันนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาได้ว่าอาจจะถือเป็นการเรียกรับผลประโยชน์ที่ไม่ชอบหรือเปล่านะครับที่อาจจะทำให้เกิดความรับผิดตามมาตรา 23 วรรค 2 นะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันครับไอ้ ความรับผิดตรงนี้มันต้องเกี่ยวกับการทำหน้าที่อนุญาโตตุลาการด้วยนะครับ ถ้าเป็นการเรียกรับผลประโยชน์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่อนุญาโตตุลาการหรือว่าเมื่อหน้าที่ความเป็นอนุญาโตตุลาการสิ้นสุดไปแล้วนะครับก็คงจะไม่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วนอกจากนั้นในวรรค3นะครับก็เป็นความผิดของฝั่งผู้ที่ให้ผลประโยชน์บ้างนะครับซึ่งก็เป็นเหรียญอีกด้านหนึ่งของวรรค2นะครับว่า ในฝั่งของอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็อาจจะเกิดความรับผิดในทางอาญาได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันในฝั่งตรงข้ามเนี่ยของคนที่ให้ ผลประโยชน์นะครับก็อาจจะเกิดความรับผิดในทางอาญาขึ้นได้เช่นกันนะครับก็เป็นบทบัญญัติตามกฎหมายในเรื่องของความคุ้มกันแล้วก็ความรับผิดของอนุญาโตตุลาการทั้งในส่วนของกฎหมายไทยของเราแล้วก็กฎหมายของประเทศอื่นที่เรานำมาศึกษาเทียบเคียงนะครับ ก็คิดว่าเราคงพอทำให้เห็นแนวทางของการตีความและการปรับใช้กฎหมายเรื่องนี้ในประเทศไทยของเราพอสมควรนะครับเพราะว่า บทบัญญัติหลายอย่างในกฎหมายของต่างประเทศเนี่ยก็น่าจะมาช่วยในการ ประกอบในการตีความกฎหมายไทยของเราได้พอสมควรนะครับ ก็คิดว่าคง ครบถ้วนสำหรับ ความคุ้มกันตามกฎหมายในประเทศไทยของเรานะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจาก รายการนี้โดยไม่ขาดตกบกพร่องนะครับกด subscribe หรือติดตามไว้นะครับเพื่อที่ว่าเวลามี รายการตอนใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยท่านจะรับแจ้งอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับซึ่งเราคงจะพยายามสรรหาสาระดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยมานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ